เจดาวเทียม อัปเดตข่าวสารวงการพระเครื่อง ไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมติดตามเจดาวเทียมนะครับ นับเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงไม่น้อยสำหรับการเปลี่ยนมือของเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้ที่มีมูลค่าสูงกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท เดี๋ยวเราไปดูที่มาที่ไปกันดีกว่านะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Facebook ที่ชื่อว่าหลวงปู่หมุนโดยเอกบางกะปิ ได้โพสต์ Facebook ภาพเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้หมายเลข สามสิบสี่ และถ่ายรูปคู่กับท่านพันตำรวจโทรพินชาติไทย พร้อมแคปชั่นว่าต้องขอบคุณพี่รพินที่แบ่งให้ครับ มีตังอย่างเดียวไม่ได้ครับเหรียญนี้ หนึ่ง เหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้ที่สวยที่สุดในวงการ สอง เหรียญแรกที่ขึ้นหลักล้านโดยไม่ใช่เหรียญทองคำ สาม เปลี่ยนมือทุกครั้งทำลายสถิติทุกครั้ง ภายในโพสต์ประกอบด้วยรูปเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้หมายเลข สามสิบสี่ รูปที่พี่เอกถ่ายรูปคู่กับท่านพันโทรพินและเงินอีกจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาททำให้โพสต์นี้เป็นที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง และมีผู้ให้ความสนใจกดไลค์มากกว่า ห้าร้อย ไลค์ เกิดเป็นกระแสของเหรียญเหล็กน้ำพี้ที่ทำให้หลายๆท่านพูดถึง ก่อนวันที่สามจะมีการเปลี่ยนมือถึงคุณแม็กรัชดาและส่งถึงเจ้าของตัวจริงต่อไป ซึ่งปรากฏการณ์ความฮือฮาของเหรียญหล่อเหรียญนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปรากฏในสื่อโซเชียล เดี๋ยวเราไปชมประวัติความเป็นมาของเหรียญหล่อเหรียญนี้กันดีกว่าครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้ใช้นามว่าคุณทองดีได้โพสต์ภาพเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้หมายเลข สามสิบสี่ ในเว็บประมูลพระเครื่องยูอมูเลต พร้อมกับตลับทองฝั่งเพชรราคาประมาณ หนึ่งแสน บาท เปิดประมูลภายในเว็บผู้ชนะรายการนี้คือท่านพันโทรพินชาติไทยที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าสูงเป็นประวัติการในขณะนั้นเหรียญหล่อเหรียญอื่นมีมูลค่าอยู่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเท่านั้น นับว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ของเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้และทำให้เหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้เหรียญอื่นมีราคาดีดสูงขึ้นตามไปด้วย ภายในโพสต์นี้เองเจ้าของได้ทำการบรรยายถึงความสวยของเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้เหรียญนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้เหรียญนี้ทำไมถึงเป็นเหรียญที่สวยที่สุดในบรรดาเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้ หนึ่ง เม็ดประคำมีสามช่วงครบสมบูรณ์ ยังไม่พบเหรียญที่สองที่มีเม็ดประคำครบทั้งสามช่วงดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ตั้งแต่ปลายหูจนถึงผ้าจีวรผูกเอว เม็ดประคำจะติดเต็มๆทุกเม็ดและเป็นเม็ดกลมเด้ง ซึ่งเหรียญอื่นๆเม็ดประคำจะเป็นปื้นยาวๆ หรืออาจจะเป็นปื้นบ้างกลมบ้างผสมกันไป จะไม่เป็นเม็ดกลมทุกเม็ดแบบนี้ สองจุดสอง ตั้งแต่ผ้าจีวรเอวจนถึงปลายมือหัวแม่โป้งของหลวงปู่จะเห็นเม็ดประคำติดเต็มๆทุกเม็ด จะเป็นเม็ดกลมเด้ง ซึ่งเหรียญอื่นๆจะเป็นปื้นยาวๆ บางเหรียญอาจจะไม่เห็นเลย เนื่องจากหล่อไม่ติด สองจุดสาม ระหว่างมือทั้งสองข้างของหลวงปู่จะเห็นหลวงปู่ถือเม็ดประคำอยู่อย่างชัดเจน ซึ่งเหรียญอื่นๆอาจจะมองไม่เห็นว่าหลวงปู่ถือเม็ดประคำอยู่ในมือ สอง มีชายจีวรเป็นริ้วติดอยู่ที่ด้านซ้ายมือของหลวงปู่ เหรียญอื่นๆไม่มี สาม ใบหน้าของหลวงปู่ ถ้าสังเกตที่ตาปากและคิ้วจะคมชัดลึก ดูทะมึงตึงและน่าดุ ส่วนแก้มจะดูเอิบอิ่ม จมูกโด่งมาก สี่ องค์ของหลวงปู่ในเหรียญ ถ้าดูจากองค์จริงจะนูนสูงจากพื้นเหรียญอย่างเด่นชัด และดูมีมิติมากกว่าเหรียญอื่นๆ เนื่องจากหล่อได้เต็มกว่า ห้า ยันใต้ฐานจะนูนติดชัด จนมีเม็ดกลมๆที่เป็นจุดศูนย์กลางของยัน หก ผิวของเหรียญตึงหนักแน่น มีสีดำเป็นนิลทั้งองค์ ไม่มีรูพุน และผิวไม่มีเปิดแม้แต่เล็กน้อย และมีคราบขี้เบ้าติดเยอะดูสวยงาม เจ็ด รอยจานหมายเลขและยันข้างหลังยังขาวจั๊วะ จากองค์ประกอบทั้งหมดนี้เองเลยทำให้เหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยที่สุดในวงการ จนถึงขนาดที่ท่านพันโทรพินชาติไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ถ้าหากมีเหรียญใดสวยกว่าให้มารับเงิน หนึ่งแสน บาทได้ทันที เป็นที่ทราบกันดีว่าเหรียญหล่อเหล็กน้ำพี้เหรียญที่สวยที่สุดในวงการอยู่กับท่านพันโทรพินชาติไทย และเมื่อผ่านไป แปด ปี เหรียญนี้จึงได้เปลี่ยนมืออีกครั้งหนึ่ง และมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทนั่นเองครับ ถ้าท่านไม่อยากพลาดข่าวสาร อย่าลืมกดติดตามให้เจดาวเทียมด้วยนะครับ